จังหวัดภูเก็ตคุณผู้ชมครับช่วงนี้เองมีหลายคนนะครับนักนิยมเนี่ยไปถ่ายรูปกันนะครับแถวแถวใกล้ๆรันเวย์ที่สนามบินภูเก็ตนะครับติดกับหาดไม้ขาวแต่คืออันตรายเหมือนกันนะครับเพราะเป็นจุดที่เครื่องบินจะขึ้นลงที่สนามบินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเจ้าที่เองออกมาเตือนว่าอาจจะได้รับผลกระทบนะครับอันตรายจากไอพ่นของเครื่องบินด้วยฮะ
ค่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวแห่ไปถ่ายรูปกันเยอะนะคะคุณผู้ชมอย่างตอนนี้ก็มีมาตรการความปลอดภัยออกมาแล้วนะคะคือมีประกาศเลยนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ก็ได้ติดตั้งระบบประกาศแจ้งเตือนความปลอดภัย4ชุดด้วยกันนะคะเป็นระบบที่ทำขึ้นนะคะเพื่อชี้แจงกับทางนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่สัญจรไปมาจะได้รู้ถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยแล้วก็รับทราบถึงบทลงโทษนะคะว่าจะเป็นอย่างไรค่ะโดยเฉพาะเวลาที่อาจจะมีสิ่งแปลกปลอมพัดเข้าอากาศยานหรือฝั่งของนักท่องเที่ยวหรือบุคคลเองอาจจะได้รับกระแสไอพ่นเสียงเครื่องยนต์ของอากาศยานนะคะคือถ้าใครฝ่าฝืนก็ต้องระวังโทษประหารจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ 5 ถึง 20 ปีค่ะอันนี้ก็จัดทำประกาศนะคะเป็น3ภาษาคือทั้งไทยอังกฤษภาษาจีนให้นักท่องเที่ยวเขาสามารถเข้าใจได้ด้วยค่ะ
ครับซึ่งผู้อำนวยการสนามบินภูเก็ตเองก็บอกนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยมีคนไปถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะนะครับในจุดที่เครื่องบินกำลังขึ้นลงนะครับอยู่ระยะนี้กระชั้นชิดเลยถือว่าอันตรายมากๆนะครับก็ฝากเตือนประชาชนทุกคนนะครับอย่าเข้าใกล้นะครับตอนนี้ทำระบบประกาศขึ้นมาแล้วก็เพื่อที่จะป้องกันนะครับแล้วก็ฝากเตือนทุกคนนะครับระมัดระวังอันตรายมากขึ้นนำลวดหนามเนี่ยไปกั้นพื้นที่เพิ่มเติมด้วยนะครับห่างออกไปจากรั้วรันเวย์ก็กว้างสัก8 เมตรยาว250 เมตรเพื่อความปลอดภัยครับ